ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มี ลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2567
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์นะเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหลักสูตร 6 เดือนนะเดือนละ 1,000 เริ่มวันที่ 9 มิถุนา 2567 อาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์ของอาจารย์เองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็จะมีอาจารย์กนภัทรนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์นุ่นนะครับร่วมสอนด้วยนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางแอดไลน์นะครับด้านข้างได้เลยนะผู้ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะสนใจติดต่อได้เลยครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีเมษนะครับก็จะมีดาวประจำตัวนะฮะก็คือดาวพระอังคาร เราจะเรียกว่าตนุดาวพระอังคารไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจออะไรยังไงในช่วงนี้ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวัน เดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะฮะถ้าดาวพระอังคารไปสัมพันธ์ดีก็เฮง ไปสัมพันธ์ไม่ดีก็เป็นจุดยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะมาจากราศีพิจิก เราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพก็ว่ากันไปนะครับเอาละนะครับตั้งแต่วันที่2เลยนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา 22:09 น.นะครับดาวพระอังคารสถิตเป็นเกษตราธิบดีในราศีเมษในวิชาโหราเราก็จะเรียกว่านะครับดาวกลับบ้านตัวเอง นะครับดาวพระอังคารนะครับหลังจากที่นะครับไปเดินรอบเลยนะครับกว่าจะถึงบ้านตัวเองก็ปีกว่าเนาะเพราะว่าพระอังคารใช้เวลาเดิน45วัน45วันต่อ1ราศีโดยประมาณ นะฮะกลับบ้านตัวเองก็ส่งผลนะครับให้เราเองมีความมั่นใจนะครับแล้วก็จะมีความเชื่อมั่นนะคนอื่นมองเห็นก็จะมีความรู้สึกน่าเกรงขามนะเวลาเราจะนำเสนออะไรหรืออะไรประมาณนี้มันจะมีออร่านะครับมันจะส่งผลในเรื่องของความมั่นใจนะครับแล้วก็เรื่องของโอกาสอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเค นะก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีความกระตือรือร้นมีความขยันขันแข็งตามความหมายดาวพระอังคารที่แปลว่ากล้าแรงแข็งขยันก็นะครับยินดีด้วยนะครับดีแต่ถ้าเกิดท่านใด บังเอิญซะเหลือเกินนะฮะปีนี้นะดาวพระอังคารเป็นการกินีจรการกินีแปลว่าจุดเสื่อม จุดวิบัติจุดเสียหายจุดไม่ดีทั้งปวงแล้วกันเนาะ ก็จะมีปัญหานะครับในเรื่องของสุขภาพ เราจะเรียกว่ามรณะนะครับมาทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดีโรคเก่าที่เคยเป็นก็จะกำเริบขึ้นมานะครับก็จะมี เกี่ยวกับในเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหลายๆอย่างนะครับบางครั้งก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับทางศีรษะนะไม่ว่าจะเป็นหัวโน นะครับลื่นล้มหรือจะเกิดอะไรเพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งแถวนะครับช่วงบนนะครับที่มันจะมีปัญหานะเบาๆหน่อยก็คันศีรษะนะผมร่วงอะไรประมาณนี้นะครับเบาๆเนาะนะครับแต่เอาละนะครับก็ไม่ได้มีสาระอะไรสำคัญเท่าไหร่นะถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าคำว่ามรณะเนี่ยมันก็แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บได้ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นะ ดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีเมษนะครับ1ถึง19เนี่ยเป็นฤกษ์ทริโทฤกษ์ขอนะครับก็ถือว่าเวลาเราจะทำอะไรยังไงก็เน้นเข้าหาเน้นอ่อนน้อมถ่อมตนจะให้คุณนะครับแล้ววันที่20ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเสวยมหัทโนแห่งฤกษ์ก็คุยเรื่องผลประโยชน์ได้ดีช่วงนี้เพราะเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่6นะครับจนถึงวันที่10เราจะเข้านวังพิษนาคนะครับก็จะเป็นระบบน้ำในร่างกายน้ำเหลืองน้ำหนองนะครับหรือมีสาเหตุมาจากน้ำก็ให้ระมัดระวังไว้จุดที่ให้คุณ ก็จะเป็นในช่วงของวันที่16จนถึงวันที่19เราจะเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าเฮงถือว่าปังถือว่าดีนะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่ง ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจริญปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการสินค้าผลิตภัณฑ์การริเริ่มการเก็งกำไรนะครับก็ช่วง1ถึง14นี้ถือเป็นจังหวะที่ดีในการเก็งกำไร นะครับเพราะคำว่าปุตตะไปกระดุมพระนะครับก็แสดงว่าการเก็งกำไรแล้วทำได้เงินได้ทอง นะครับหรือจะหยิบจะจับไอเดียจินตนาการทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองเป็นช่วงที่นะครับมีบุตรหลานลูกหลานเข้าหามีเกณฑ์ที่ลูกหลานบุตรหลานนะครับนำทรัพย์สินเงินทองมาให้หรือทำความสำเร็จมาให้ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินการทองอันนี้ถือว่าดีในกรณีที่ไม่ได้เป็นการกินีแต่ถ้าเป็นการกินีบุตรหลานลูกหลานก็จะแวะเวียนเข้ามาหามาสร้างความลำบากเดือดร้อนเรื่องของการเงินถ้าเป็นการกินีนะครับเช่นขอนู่นขอนี่ นะขอค่าเทอมลูกนะครับหรือขอยืมเงินนะ หรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะครับก็นะต้องระมัดระวังแต่ว่าทั้งนี้อยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของเราเองเนี่ยลูกเต้าไม่ได้ เสียหายหรือให้โทษเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร นะแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเนี่ยลูกเต้าก็มักที่จะสร้างปัญหาเรื่องของการเงินเป็นประจำก็ดาวเข้าจากนี้ก็น่าจะโดนเต็มคาราเบลนะครับนะก็ให้เรามาระวังไว้นะครับ ดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับ1 ถึง 7นะครับเป็นฤกษ์ภูมิปาโรแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงทำอะไรช่วงนั้นมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จมั่นคงดีนะ วันที่8จนถึงวันที่14นะครับจะเข้าเทสาตีนะครับก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะครับอยู่ไม่ติดที่นะครับก็คือถ้าจะหาเงินหาทองหรืออะไรไงก็ต้องมีการติดต่ออาจจะโทรหาอาจจะเจรจาอะไรก็ว่ากันไปเนาะ จุดที่ให้คุณก็จะเป็นในวันที่4จนถึงวันที่7นะครับเราจะเข้าณวังปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับก็ถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นนะครับนะดาวเจ้าเรือนปุตตะไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่15ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเราจะเรียกว่าปุตตะไปสหชะนะเวลา ตีห้า 03 นาที ปุตตะก็แปลว่านะครับลูกน้องลูกหลานบุตรหลานนะครับ แล้วก็การริเริ่ม ไปอยู่ในเรือนสหชะก็อาจจะมีมิตรใหม่เพื่อนใหม่นะครับหรืออาจจะสนิทสนมนะครับกับลูกน้องนะฮะช่วงนี้ก็สั่งการอะไรยังไงก็คุยกันได้อะไรประมาณนี้ก็มีความสนิทสนมเพราะคำว่าสหชะก็แปลว่าสนิทสนมได้นะครับหรือมีการเก็งกำไรนะครับจากสังคม นะครับหรือคนหมู่มากนะครับอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับข้อจะโดดเด่นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเสาะแสวงหาโอกาสนะบางคนเป็นเซลล์ก็จะเป็นช่วงที่หาตลาดใหม่ๆ นะหรือเข้าหาร้านนู้นร้านนี้อะไรประมาณนี้เพราะปุตตะแปลว่าริเริ่มริเริ่มสังคมก็คือริเริ่ม นะครับคนหมู่มากในลักษณะต่างๆก็มีโอกาสนะฮะนะ ตอนที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับก็15ถึง21เข้าเทสาเตนี่ต้องเดินทางเลยต้องเข้าหาต้องติดต่อแล้วก็วันที่22ถึง31เข้าเทวีฤกษ์นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ถ้าเรามีของดีอยู่ในมือเนี่ยก็จะมีคนติดต่อเข้ามานะครับอยากจะดีลงานอะไรกับเรานะครับเพราะว่าเทวีเป็นฤกษ์นางพญาเป็นฤกษ์ที่แบบว่าสะดวกสบายคนเข้าหานะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีเมถุนเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะนะ ก็เดือนนี้เดินเสิร์ชนะเดินเร็ว นะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่า ภพอริ อริแปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าหนี้สินอริแปลว่าความไม่สบายใจอริแปลว่าศัตรูครับ สหชะไปอยู่ไหนล่ะก็ปรากฏว่าสหชะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็อยู่ในเรือนของการเงินก็ถือว่าดีสหชะก็แปลว่าสังคม นะครับโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆกระดุมพระแปลว่าสะสมแปลว่าเงินทองนะครับแปลว่าแก้วสารพัดนึกแปลว่าสิ่งที่ปรารถนานะก็แสดงว่า นะครับสหชะมากระดุมพระเราก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้เงินได้ทองจากเพื่อนฝูงสังคมพี่น้องท้องเดียวกันหรือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเกี่ยวกับเรื่องของสื่อต่างๆก็ทำให้เกิดเงินเกิดทองได้ในกรณีที่ไม่ได้เป็นกาลกินีแต่ถ้าเป็นกาลกินีพลิก นะครับเลยอริกระดุมพระ การเงินมีปัญหา นะครับที่มาสาเหตุจากเพื่อนฝูงพี่น้องสังคม นะสื่อต่างๆนะอันนี้อาจจะมีปัญหานะถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันพอสมควรนะครับนะ ตอนที่ดาวพระพุธอยู่ในราศีพฤษภก็แป๊บเดียว1-9นะ1-5เนี่ยเสวยภูมิปโรก็เป็นเรื่องแห่งความมั่นคงนะเวลาโดนอะไรก็สามารถเคลียร์ได้ นะครับแล้วก็วันที่6จนถึงวันที่9เนี่ยเข้าเทสาตีเลิกเข้าหานะเลิกเดินทางเลิกอยู่ไม่ติดที่ครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังไม่ควรทำธุรกิจหรือธุรกรรมใดๆเลยก็จะเป็นในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่2เราจะเข้านวางพิษครุฑนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการยกย้ายราศีกลับบ้านตัวเองในรอบ1ปีกลับบ้านตัวเองสัก1ครั้งนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่10ไปจนถึงวันที่26เวลา 6:45 น. 6 โมงเช้าเนาะ นะส่งผลนะครับให้มีเกณฑ์ที่จะเจอเพื่อนฝูงสังคมเจอกัลยาณมิตรนะครับได้รับผลดีจากออนไลน์ได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มากนะครับมีมิตรสหายนะครับคอยให้คำปรึกษาในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับก็ได้รับผลดีจากสังคมในลักษณะต่างๆเนาะถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็มีเกณฑ์ที่จะถูกจ้างงานออกไปเชิญงานหรือนะครับให้ไปทำนู่นทำนี่อะไรก็แล้วก็ทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าเกิดว่า คุณมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจรนะครับก็ต้องระมัดระวังอริไปอยู่ในเรือนสหชะอาจจะอึดอัดใจหรือไม่สบายใจกับพี่น้องท้องเดียวกันคนที่รู้จักกันมานานคนที่เคยเป็นคนสนิท นะครับก็อาจจะนะครับทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นด้วยอิทธิพลของดาวที่เป็นเกษตร เกษตรแปลว่ามั่นคงนะครับถาวรเรื้อรังนะทีนี้อริที่ไปอยู่ในเรือนของสหชะและเป็นกาลกินีเนี่ยก็อาจจะถูกคนใกล้ชิดนะครับไม่หวังดีก็ได้นะก็ให้ระมัดระวังหรืออาจจะสร้างความลำบากหรืออึดอัดใจให้นะครับตอนที่ดาวพระพุธสถิตอยู่ในราศีเมถุน10ถึง12เนี่ยเข้าเทสาตีนะเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็วันที่ 23 จนถึงวันที่ 20 นะครับเข้าเทวีฤกษ์ทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณนะแล้วก็วันที่ 21 จนถึงวันที่ 26 เราเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ นะครับเด็ดขาดฤกษ์ตัดสินใจนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ 19 จนถึงวันที่ 20 เราจะเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับจุดที่ต้องระมัดระวัง จะเป็นในวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 เราจะเข้านวางพิษสุนัขก็ระวังความขัดแย้งกับคนสนิทคนใกล้ชิดช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสถิตยกย้ายราศีเข้ามาในราศีกรกฎที่เราเรียกว่าภพพันธุนะครับตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 3:44 นาทีนะก็ประมาณ 3 วันก็นะครับก็สนิทสนมกับญาติวงศาคณาญาตินะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากเจ้าเรือนอริพันธุก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทำงานนะครับความอุ่นในบ้านความอุ่นในครอบครัวก็อาจจะมีการไม่เข้าใจกันบ้างนะครับก็ให้เรามาระวังไว้ครับก็ดาวพระพุธที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับ21ถึง28เนี่ยเขาเริ่มเพชฌฆาตเลิกตัดสินใจนะช่วงนั้นต้องตัดสินใจดีๆแล้วก็29ถึง30เป็นฤกษ์ราชาก็นะครับฤกษ์สะดวกสบายก็เวลามีอะไรก็คลี่คลายได้นะครับอ่ะ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะฮะเราจะเรียกว่าภพสุภะ ที่แปลว่าความสำเร็จคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือสิ่งดีงามต่างๆนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพวินาศวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้น ปิดบังไม่เปิดเผยนะครับชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ไปต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศค่อนข้างจะสูง สุภะก็หมายถึงต่างประเทศวินาศก็หมายถึงต่างประเทศได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับก็อยู่ในราศีพฤษภนะครับ1ปีเลยนะตั้งแต่ย้ายมา30เมษายนปี67แล้วก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ1ปี ถือว่านะครับชาวราศีเมษจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองมีการวางแผนมีการพัฒนาเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับหลุดพ้นนะครับจากดาวคาดไขซึ่งก่อนนั้นเนี่ย นะครับชาวราศีเมษบางท่านนะครับมีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีและทับลักษณ์เป็นคาดไขก็เกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแต่ตอนนี้หลุดแล้วนะครับสำหรับชาวราศีเมษ นะครับก็หลุดพ้นจากในเรื่องของคาดไขนะครับหรือสิ่งที่จะทำให้เราเอง กังวลหรือเกิดเรื่องยุ่งๆได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการหาเงินหาทองประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองโดยใช้ความรู้ความสามารถแล้วนะครับยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศถ้าคุณมีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นการกินีจร นะครับก็คำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในลักษณะต่างๆนะครับต้องใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีนะครับแบบเต็มคาราเบลนะเพราะถ้าเกิดว่าคุณปล่อยปละละเลยก็อาจจะทำให้เสียเงินเสียทองได้นะครับเพราะคำว่าวินาศก็ไม่ดีอยู่แล้วและเป็นการกินีด้วยเลยทำให้คุณประมาทในเรื่องของการใช้เงินนะครับแล้วยิ่งเป็นลักษณะของการช่วยเหลือคนนะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกโกง นะครับแล้วก็ทำคุณคนไม่ขึ้นนะถ้าพฤหัสเป็นการกินีระมัดระวังหน่อยเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองนะ ดาวพฤหัสบดีนะครับก็นะครับ1 ถึง 9เนี่ยเสวยโจโลเลิกนะก็เป็นเลิกต่อสู้แข่งขันชู่ชิงเลิกวางแผนนะ แล้วก็วันที่10นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเสวยภูมิปาโรนะครับถ้าได้เงินช่วงนี้ก็จะได้นะครับก้อนโตอยู่พอสมควรนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวัง นะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่23นะฮะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเราจะเข้านวังพิครุฑนะครับก็ต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เกี่ยวกับในเรื่องของการถูกคดโกงนะครับถูกหลอกหรือถูกยืมหรือให้ออก นะครับหน้าแทนคนอื่นช่วงนี้นะครับให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวพระเอกเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษ นะครับเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่ารายได้การเงิน ปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง นะครับเพศตรงข้ามผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะแต่อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยแหละแน่นอนครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่13ชาวราศีเมษยังคงเป็นอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยเป็นอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะมั่นคงในเรื่องของการเงินในลักษณะต่างๆมีเกณฑ์ที่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือเรื่องการเงิน support เรื่องการเงินการทองนะครับหรือมีไอเดียจินตนาการความคิด อะไรก็แล้วแต่นะครับมีเกณฑ์ที่ทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้แล้วจะโดดเด่น นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับซื้อมาขายไปนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนคู่สัญญาที่เราเรียกว่าปัตตนิไปกระดุมพระนะครับจะมีการซื้อมาขายไปมีการติดต่อนะครับนะต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศเพราะไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่มาจากสุภะแล้ววินาศก็อาจจะการเงินอาจจะมีคู่สัญญานะครับกับต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะครับ ก็ได้นะแล้วก็ถือว่าถ้ามองในเรื่องของความรักนะครับก็จะเป็นช่วงที่นะครับเจอคนที่ถูกใจนะครับมีสายเปย์นะแต่อันนี้ก็ต้องแยกประเด็นนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนได้เยอะเพราะว่ามีบุคลิกแบบดาวศุกร์ต้องบอกงี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษที่มีบุคลิกแบบดาวศุกร์คืออาจจะเป็นคนที่บุคลิกดีแต่งตัวดีผิวพรรณดีหน้าตาสะสวยหรือหล่อนะครับหรือเป็นคนที่ดูแล้วจะมีออร่านะครับก็จะมีคนคอย support นะครับช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความเสน่หานะครับบางสิ่งบางอย่างได้เช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็คือว่าได้คู่อะไรเงี้ย support อุปถัมภ์นะแต่ต้องมีลักษณะนิสัยแบบดาวศุกร์เนี่ยก็คือ สร้างความสุขมีสุนทรียภาพอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับคนโสดก็จะเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะครับมีคนมาขายขนมจีบค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเป็นช่วงที่สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาใครแล้วก็มีเกณฑ์ที่ได้คนที่มีความเพียบพร้อมนะด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์กับดาวพฤหัสนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่าสำหรับชาวราศีเมษประสบผลสำเร็จอย่างดีทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของคู่ครองในช่วงวันที่1ถึงวันที่13 1ถึง8เนี่ยได้ฤกษ์ภูมิปาโรฤกษ์แห่งความมั่นคงคือได้แน่ๆนะครับอันนี้ถือว่าโอเคแล้วก็9ถึง13เนี่ยเข้าเทสาตีต้องเข้าหาหน่อยนะติดต่อหน่อยเดินทางไปหาหน่อยถึงจะได้นะครับแล้วก็นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมเลยจะเป็นในวันที่1จนถึงวันที่3เราจะเข้านวางพิษคุดนะครับและจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่4จนถึงวันที่5เราจะเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าปังปุริเยนะครับถือว่าดีนะ ต่อไปนะครับดาวพระศุกร์ก็จะทำการยกย้ายดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับเขาเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของสหชะนะกระดุมพระแปลว่าเงินสหชะแปลว่าติดต่อสังคมก็แสดงว่าเราจะได้เงินได้ทองจากการติดต่อการเข้าหาการโฆษณาการบอกให้คนรู้ว่าเราถนัดเรื่องอะไรเก่งเรื่องอะไรถ้ามีคนมีชื่อเสียงก็จะมีการจ้างงานทำให้เกิดเงินเกิดทอง นะครับนะแล้วก็อาจจะได้เงินจากเพื่อนฝูงพี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยนะก็ถือว่าดีนะครับนะก็โดดเด่นเรื่องของการติดต่อและดาวศุกร์เนี่ยอยู่ตำแหน่งในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่า นะเขาเรียกอยู่ภพที่3นะเขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ เป็นเกณฑ์แห่งเสน่ห์เป็นเกณฑ์แห่งมิตรภาพนะครับก็จะมีคนนะครับแวะเวียนขึ้นมามีเกณฑ์เจอกัลยาณมิตรที่ดีอะไรก็ว่ากันไปถือว่าได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากคนค้าขายออนไลน์ก็จะประสบผลสำเร็จช่วงนี้อย่างดีนะแต่ก็ต้องอยู่ที่การติดต่อการโฆษณาทำให้คนอื่นรู้จักนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งก็ปัตตนินะครับไปอยู่ในเรือนของในราศีเมถุนสหชะนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่นะครับจากเพื่อนฝูงนะครับนะแล้วก็ จากการแนะนำนะครับของเพื่อนฝูงจากญาติพี่น้องนะครับหรือได้คุยจากความสนิทสนมหรือได้จากแอปพลิเคชันต่างๆหรือมีการโฆษณาตามช่องทางต่างๆว่าฉันโสดนู่นนี่นั่น นะบอกกับเพื่อนฝูงเดี๋ยวก็อาจจะมีคู่ได้นะครับก็ถือว่านะครับถือว่าดีนะครับนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับก็จะเป็นในวันที่14จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:20 น.นะครับ14ถึง19เสวยเทสาตีเลิกเข้าหาละเลิกเข้าหาเลิกติดต่อนะจะมีคู่หรือเกิดเรื่องเงินก็ต้องติดต่อนะครับแล้วก็วันที่20จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยเทวีเลิกช่วงนี้เขาเข้าหาแล้วละจะมีคนมาประเคนให้ละเพราะว่าเทวี เป็นฤกษ์นางพญานี่ถือว่าดีนะครับและจุดที่ให้คุณแบบปังปุริเยก็จะเป็นในช่วงของวันที่28นะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยเราจะเข้าณวังปูเอกคุ้มโทษคุ้มภัย นะครับก็จะประสบผลสำเร็จเรื่องเงินและก็คู่ครองเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร เราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตการงานการกระทำต่างๆเนาะก็ไปสถิตอยู่ในราศีกุมอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่ากรรมะไปอยู่ในเรือนของลาภะที่แปลว่าโชคดีรายได้2รายได้3โอกาสต่างๆก็แสดงว่าชาวราศีเมษนะครับยังคงได้รับการปฏิบัติที่ดีเกี่ยวเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ นะครับเวลาเข้าหาใครอะไรยังไงคุยเรื่องของผลประโยชน์ให้ชัดเจนมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมแล้วก็จะเป็นคนที่โชคดีเรื่องงานบางคนมีความสามารถก็สามารถที่จะเรียกเงินเดือนเพิ่มนะครับหรือหัวหน้ามอบหมายหน้าที่แล้วก็ให้ไปอยู่ในหน้าที่ที่ใหญ่โตขึ้นนะครับเงินเดือนมากขึ้นนะก็ถือว่า ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานถ้าคุณมีความสามารถตามศักยภาพนะครับตามเนื้องานนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดขัดเรื่องอะไรนะครับแต่ต้องขยันนะแล้วก็ดาวเสาร์เป็นดาวอึดนะครับดาวอดทนถ้าเกิดคุณไม่มีคำว่าอดทนก็ไม่ถูกกับดาวนะครับต้องอึดและอดทนแล้วคุณจะโชคดีนะครับดาวพระเสาร์ในช่วงของนะครับเดือนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าวันที่1ถึง30เนี่ยเข้านวังปุเอกเสวยเทวีฤกษ์ทั้งเดือนเลยก็จะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของการงานวิถีชีวิตก็จะเป็นคนที่โชคดีนะครับช่วงนี้บางคนส่งชิงโชคอะไรต่างๆสอบ ชิงทุนหรืออะไรเงี้ยนะครับมีโอกาสสำเร็จสูงนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษโชคดีมากๆเลยนะครับยินดีด้วยนะ ต่อไปนะครับดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผล ครับลาภผลไปไหนลาภผลไปวินาศก็จะลงทุนหรือทำอะไรยังไงถ้าไม่ถนัด นะครับก็อย่าลงทุนนะครับแล้วก็พยายามระมัดระวัง นะทำอะไรก็ต้องมาจากความรู้ความสามารถตัวเองถ้าเกิดคนอื่นบอก มานะครับบางคนก็ชวนไปเล่นแชร์ชวนไปนู่นนี่นั่นตัวเองไม่ได้ถนัดเลยตามเพื่อนอย่างเดียวอันนี้ก็นะครับอย่ายุ่งดีที่สุดเพราะคำว่า ลาภะไปวินาศแปลว่าเสียหายในเรื่องของการลงทุนเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลถูกคนอื่นเบียดเบียนรักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับต้องระมัดระวังนะ ราหูนะครับที่อยู่ในราศีมีน1ถึง23เนี่ยก็เป็นฤกษ์สมโนนะครับอย่าโลภทำอะไรอย่าโลภนะครับถึงจะปลอดภัยแล้วก็24ถึง30นะครับราชาฤกษ์ทำอะไรอย่าหน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่เดี๋ยวจะยุ่งนะครับและจุดให้คุณสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆก็จะเป็นในวันที่25ถึงสิ้นเดือนเลยเราจะเข้านวางปุเอกนะครับก็คุมโทษคุมภัยทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีนะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพระเกศนะพระเกศเนี่ยอยู่ในเรือนลาภผลก็ถือว่าให้คุณอยู่นะครับเกี่ยวเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระสายมูต่างๆก็ถือว่าให้คุณนะครับช่วง1ถึง 1ถึง17เนาะอันนี้ดีนะครับแล้วหลังจากนั้นย้ายไปในราศีมังกรก็ยังตามเสาเนี่ยแหละก็อยู่ในวิถีชีวิตก็นะครับย้ายไปนะครับในวันที่18ถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 4:46ก็เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนะครับศาสนานะทำบุญไหว้พระอะไรประมาณนี้ว่าสวดมนต์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าให้คุณนะครับถือว่าให้คุณดาวพระเกตุให้คุณนะครับก็ให้ชาวราศีเมษนะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆนั่งสมาธิแผ่เมตตาอะไรเงี้ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับดวงดีดวงกลับและประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมก็ยินดีด้วยนะครับเอาละนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถสนับสนุนช่องของอาจารย์ผ่านช่องทาง Super Thanks ได้เลยนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ